ไปกินก๋วยเตี๋ยว10 บาทกันดีกว่า แล้วเจอกันร้านก๋วยเตี๋ยวเลย ดูกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะแอมของเราก็จะเดินทางไปหาของแพงๆกินสัก10 บาทนะ วันนี้ จะไปกินก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาทไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมยังมีอยู่ในประเทศไทย อันแสนกว้างใหญ่ไพศาล นะครับ ด้วยทีมงาน อมยิ้มของเรา วันนี้ เดี๋ยวไปถึงที่ร้านกันแล้วก็
ขาตั้งขาตั้ง
ไปดูกันว่าน่ากินเพียงไหน ตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานของเรานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะว่าชามละ10 บาทจะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันเลย
เจ๊ตก จะได้เปื่อยปากไง
อันนี้เป็นแม่ค้านะครับแม่ค้าในตำนาน
อย่านะ
<laughs> รับรอง
อย่าอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวจะลืมเส้นใช่ไหม
จะไม่ได้กินอย่างที่สั่ง
มีเสียงการันตีมาแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กินอย่างที่สั่ง
กินไปเถอะ
ป้ายเหรอ
ร้านนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราได้สั่งไปแล้ว สักไม่เกิน3 วินาที เดี๋ยวแม่ค้าจะกลับมาถามนะครับว่าเส้นอะไรนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นจริงหรือเปล่า
บาท
เดี๋ยวเมื่อกี้ลูกผมสั่งอ่ะว่านสั่งอะไรไปนะ
มีเหลืองหมูสับ
มีเหลืองหมูสับเดี๋ยวให้ดูแม่ค้าหันกลับมาถามนะว่าสั่งอะไร เดี๋ยว
เอาผักไหมลูกเนี่ย
มาเอานิดหน่อย
นิดหน่อย
ทำไมวันนี้ไม่ลืมมาเป๊ะเลยนะ ไม่หันกลับมาถามหน่อยว่าเส้นอะไร
ไม่หามีเหลือง เส้นเล็ก
เป๊ะ <laughs> วันนี้มาเป๊ะ จบเลย ต่อไปผมแล้วนะ
อย่า
ของผมเอา5 ชาม ชามเล็ก จัดมาเลย
จัดเลย
จัดมา ไม่ต้องถามว่าเส้นอะไร รับประทานได้ทุกเส้น เดี๋ยวไปดู ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ1 ชาม ชามละ10 บาท ยังมีอยู่ในโลกนะครับ เดี๋ยวไปชิมไปดูอันนี้ อะไรเนื้อเหรอ เนื้อเหรอ อันนี้เนื้อนะครับ10 บาท นี่ครับ10 บาท ชามที่สอง เย็นตาโฟมาแล้วนะครับมาแล้ว
มึงไม่ได้
แล้วชามที่สามก็มานะครับ
แล้วมันจะมีอะไรอีก
ชามที่สาม ต้มยำนะครับ แม่ค้าเริ่มงงแล้ว
25หา
อะไรซื้อ
เกี๊ยว
อะไรซื้อ
ไก่
ไม่ได้ซื้ออะไรแล้วมันไม่มี ของมึงก็มี
ร้อย
เกลียวต้มจืด เดี๋ยวจะให้ดูทีละเมนู อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ แล้วตามมาด้วย เย็นตาโฟนะฮะ แล้วต่อด้วยอันนี้อะไรวะ ต้มยำ อันนี้ไก่ แล้วก็ตบท้ายด้วย
วันจันทร์
เกี๊ยว
เชิญเผาขึ้นใช่ปะ
เดี๋ยวชามแรกนะครับเดี๋ยว ผมจะจัดการเนื้อก่อนเลย แต่ว่าผมเป็นคนชอบรสจัดนะฮะใส่พริกไปเลยไม่ต้องยั้ง
3 4 5 6 7 8 9 10 11
พริก 1 น้ำส้ม 2
11 112
ขอน้ำตาลหน่อยดิวิน
ชูกะ
เปิดให้หน่อย เปิดชูก้าหน่อย โอเค
โคสะ
ก็112นะ30 40 50 60 70 80 90ก๋วยเตี๋ยว90ไอ้นี่
ของ
22อ่ะเอ้ย24
ถูกของดียังมีอยู่ในประเทศไทยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเปิดใจค้นหา
90 100 114
น้ำลายแตกเลย
ลดราคา
กินกันให้อ้วนกันไปเลย
114
โห รสแซ่บอ่ะ
114 120ถูกไหม
นี่
งงแล้ว
เส้นเล็กนี่สั่งตรงมาจาก มณฑลจางกั้ว
มันโซนเซียขนาด
ใกล้ๆกับมณฑลเซี่ยหนาน
80
เด็ดสุด กระดาษช่วยหน่อยกระดาษช่วยหน่อย โคตรเด็ดอ่ะ
200ขอบคุณจ้า
สุดจริงสุด
จ้า
หาไม่ได้แล้ว
นะ
เนื้อเป็นเนื้อลูกชิ้นเป็นลูกชิ้น10 บาท โคตรเด็ด
ได้ลืมเอาอะไรนะ แค่อยู่เกี๊ยวแช่
เอาแบบพ่อเขาชามเล็กอ่ะ
ชามเล็กแบบพ่ออันไหน
ตีนอ่ะตีนอ่ะ
ตีนได้ทำให้นะเนี่ย
เด็ดสุดจริง
เป็นอะไรนะ
เรือ
แม่ค้าถามเส้นอีกแล้ว สุด อาจจะเลอะเทอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะสื่อให้ดูว่า โคตรสุดละ
ดมกี้
มีผักสลัดอยู่ เดี๋ยวเย็นเนี้ยเดี๋ยวถ่ายให้ มีผักสลัดอยู่
ส่งไปให้ต้นไม้เหลือโคมไฟกับอาหาร
ใช่ไข่ต้ม อันนี้คืออะไร
มีงานประดิษฐ์
งานประดิษฐ์เหรอ
ไม่รู้มัน
เพราะว่าแผ่นตัด เขาสามทำอะไรแม่ ไก่มีตีนไหม
ชามสุดท้าย
ไม่มีแล้วไก่หมดแล้ว
เกี๊ยว
ไก่เขาจอง
ชามที่5
แล้วก็แซ่บแห้งหมูก็ได้
ยอด
เดี๋ยวปรุงให้แซ่บเลยให้พี่เมากิน เร็วๆที่ว่ามันอื่นแล้ว
เกี๊ยวนี่มาไกลครับ เกี๊ยวนี่มาจากฮอกไกโดเลย ข้างวัดโพนครสวรรค์ แม่ค้าบอก <laughs>
กองสี
ยอด
ค่ะ ไม่ล้มมีเตี๋ยวอยู่แล้วซื้อแซ่บแห้งกับเกาเหลาเนื้อซื้อ
แซ่บแห้ง แซ่บแห้งรวมมิตรเลย รวมเนื้อหรือหมู อ้าวคุยไปก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้
ได้
เด็ดสุด
เอา อยู่มันล้ม
คุยไปก่อน
อร่อยไหมอร่อยดูเอา
มันขึ้นนะของเขามันไม่ขึ้นเฮ้ย
เกลี้ยงครับเกลี้ยง
ลบเลยลบ ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง อีโมจิหาเลยเนี่ย
5ถ้วย อิ่มอย่างแรงกล้าและสามารถกับเงิน50 บาทมีที่ไหน อยู่ที่อื่นอาหารแพงมาอยู่ชัยนาทนะครับ
แม่ดูคลิปตอนม.4
รับรอง
เยอะ
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยถูกก็ถูก
เอ้ยป
ร้านป้าเนียงในตำนาน
.5
อยู่วัดใต้ หรือวัดศรีมณีวันเลยก็มาประมาณ2 กิโล โคตรอร่อยเลย แต่มาร้านนี้ต้องทำใจหน่อยเพราะแม่ค้าชอบลืมเส้น จริงไหมป้า ลืมไหม
ลืมสิ
<laughs> เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดโหระพามะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยโหฮิ้วให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเราเจอกันกับ เทปหน้าว่าจะไปไหน แอ๊ะ แอ้ม Channel